ปอยไปไหนละ ปอยไปไหนละ ครับ ครับโอเคเดี๋ยวค่อยแชร์กัน
เปิดขาย ที่กล่องเดียว
ครับ
ต้องรอดูไงว่ามัน
เดี๋ยวเราเราต่อ
เร็วเจ๊กอง สวยงามเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเจ๊กองเร็วเร็ววิ่งเร็ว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 พี่พีทมาเลยครับพี่แบงค์ผมเชียร์อยู่ผมเชียร์พี่แบงค์อยู่
แบงค์นี่อัตราอัตราอัตราความชัวร์นี่ประมาณ
โอ้ยพี่พีทแน่นอนไม่ต่างผู้ชายไปเลยครับพี่ชายวิ่งครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ อะไรแล้ว แปดต่อเท่าไหร่ครับแปดต่อเจ็ดนะครับตามมาลูกเดียวลูกเดียวไอดีไทยแลนด์ขออีกหนึ่งลูกที่เสมอ แข่งกันที่เสมอได้ไปเร็ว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  เร็วพี่เอพี่เอวิ่งเร็วเร็วครับร่างกายไม่ใช่ปัญหาไปตัวจี๊ดตั้งใจตั้งใจอย่าชนถัง สุดยอดครับพี่โป๋กลับมาเร็วเร็วกลับมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ววิ่งเอาไว้พี่เมย์สู้เว้ย
นังแม่ดี
เร็ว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 ไอ้กองเร็วหน่อยวิ่งเร็วเร็ว
เชียร์มวย
ไม่เป็นไรกลับมาพี่เมย์ตอนไหนครับ สิบสามครับพี่เมย์สิบสามตอนไหนครับ พี่ก้องสิบสองไม่เป็นไรพี่แบงค์ตอนนี้สิบสามแล้วใช่ไหมสิบสามแล้วแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้เราผ่านเราผ่าน เอาสิบสามแล้ว ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ เย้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 วิ่งเร็วร่างกายไม่ใช่ปัญหา ไม่เป็นไรเรายังนำอยู่หนึ่งเรายังนำอยู่หนึ่งยังนำอยู่หนึ่ง เร็ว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 พี่โอเร็วไอ้บ้านพี่เร็ว พี่โอเด้เด้เด้น้องบอลตีคืนตีคืนสูสีอีกนิดเดียวน้องบอลนิดเดียว ไม่เป็นไร ไปกลับเร็วเร็วไอ้ก้องสู้ เร็วเร็วเร็วไม่ปัญหาแล้วไป พี่เมย์เอาเยอะตลอด ไม่ชนะครับ
สิบนิ้วอ่ะ
อ่าพี่เดขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทีเอนะครับ
ใครทีนู้นหน่อยใครทีนู้นหน่อย
ไม่ได้ครับเรา ถือว่า